เอาจอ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 
โอ้
โอ้ เฮ้ย
สี่คนพอดีเลย เดี๋ยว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 ลูกเดี๋ยว
เออ
หนูจ้า ขึ้นมาทางหานได้ป่ะลูก มาผีมาสี่คนเลยสี่คนเลยมา
เออมา สี่คน
สี่คนเลย
เออ
อ่ะสี่คนเลย
เร็วๆมา
โอ้เป็นแดนเซอร์พี่ยูกิพอดี อาจารย์พ่อกำลังรับสมัครแดนเซอร์พอดี
โอ้
เออแดนเซอร์รุ่นจิ๋วปะเนี่ย
อนาคตของชาตินะเนี่ย
ตายพร้อมไปทั่วงานนะพี่ยูกิปะเนาะนี่เนาะ
โอ้ยน่าสิติดเรียน เออ
อายุกี่ขวบกันแล้วคะ
กี่ขวบแล้วเนาะ
เก้าค่ะ
เก้าขวบโอ้
เอ็นดูมากมีชื่อน้องอะไรบ้างคะนี่
เออ
เอ้าคนที่หามาแต่ไซละบัดนี้
เอาเมื่อกี้ก็เห็นสี่
บางบางหันคือเห็นซีขยับมานี่ลูกอ่ะเรียงหน้ากระดานเลยค่ะเรียงหน้ากระดานเลย
เออ เมื่อกี้หลบมุมเหรอฮะ
เมื่อกี้หลบมุมเรียงหน้ากระดานเลยลูก ใส่นอแม่ก็พอมากบ่นอ
อ่า
เอออุ้ยคุณแม่
โอ้
เออ
เออ สุดยอด
น้องอะไรบ้างคะนี่ น้องอะไรคะ
โดนัทค่ะ
โดนัท
ยังมีรู
น้องอะไรคะ
น้องวัดค่ะ
ฮะ
น้องวัดค่ะ
น้องอย่างก่อน
น้องวัด
น้องน้องน้องวัดบอก
เดี๋ยว
เหรอ
น้องอะไรนะฮะ น้องนัทบอก
น้องวัด
น้องวัด
วัดอีหลีบนนี่คือ
น้องอะไรคะ
น้องหม่อนค่ะ
น้องหม่อน
อ่า
น้องอะไรคะ
การ์ตูนค่ะ
น้องการ์ตูน
น้องอะไรคะ
ฟ้าค่ะ
น้องฟ้าพร้อมนะลูกนะ
โอเค
พร้อมนะ
พร้อมนะแดนเซอร์น้องยู
อย่าอยากอายผู้บ่าวนะ
กิ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเต้นกับป้าป้านะลูก
อ่ะ
เออฮึบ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 
One, two, three
จอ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 
เออ
โอ้ เฮ้ย โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย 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 เอ้ยนั่นละไอ้ โอ้
ป้า
บ่ธรรมดาเว้ย เฮ้ย
ก็เล่นท่ายากเถอะลูก
ป้าป้าถึงขั้นไหว้เลยนะฮะลูก เออ
มี
โอ้ นั่นกี้
ฮะ
ป้าป้าเริ่มคอเขาเสื่อมแล้วเอารุ่นนี้ดีกว่าเรา
ไหวไหมพี่ลี่ท่าน้องเสื้อแดงเมื่อกี้
เออ
ไหวนะ
โอ้เอาตี
ไหวนะ
พี่ปิ๋มว่าไง สู้กันนะ
เอาไหวนะไหวนะ
โอเค
ฮะ
one two
เด้งคืน
one two three
ฮะ
อย่าฟัง
เดี๋ยวสักครู่ให้เพลงเด้งดึงด้วยนะ
อ๋อ
เอาจอก่อนตอนนี้ one two one two three ไล่จอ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 
เอาเฮ็ดจังได้ก็ลูกอันอายุเพื่อนแม่ว่าอันนี้แแม่
เออ
อายุพื้นนะแม่
ย่อลงย่อลงตามอีกตามอีกเออเออดีละสั่นไปเอาโอเคตีเข่าตีเข่าเออเอาเลยเออเออเออดีดีดีนี่ละเออเออเอาเลยโอ้
อ้า อ้า
โอ้
โอ้
โอ้ โอ้
สี่คนหนาแม่นยุอันผู้ที่หานี่แม่ลูก
เออ
ฮะ
มันแนมบ่เห็นหมูตัวมันอยู่ท้ายสุด
อ๋อน้องลี่
เออ
น้องลี่
โอ้น้องลี่บ่
ขอเพลงหน่อยค่ะ
ขอเพลงหน่อยครับอาจารย์นะ มา
เออ
เออเอา
น้องลี่
เออเอากับน้องปิ๋ม
อ่ะระวังเด้อลูกเด้อแม่ป่าแล้วสิเตะหนาวเด้
เออให้ป้าป้าเขาเต้นให้ดูนะลูก
อ่ะพร้อมนะ
เตรียมตัว เอาไล่ถึกจอถึกจอ
ถึกจอ
ถึกจอจอจอ
เฮ้
ถึกจอ
เออ
ถึกจอ
เออ
ถึกจอจอจอเอาไล่ถึกจอ
ไปเลยไปเลย
ถึกโอ้ เออเออเออ โอ้ เออนี่ละเออเออเออ
เออ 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 เออ
โอ้ยโอ้นั่นนั่นกี่นั่น
เออ
โอ้เฮ้ย โอ้ โอ้
โอ๊ย
โอ้
ไอเห็นยังไงเห็นเนาะลูกเอ้ยจะเป็นสุดยอด
เฮ้ย สุดยอด
เอาจังสี่พี่ยุกิมากแห้ง
เออ เอาติ๊บให้น้องกินนม
ขอขออนุญาตเด้อลูกเด้อ
เออให้น้องกินนม
แป๊บหนึ่งเด้อแม่เด้อ จะคนละนี่
เออหาคน
อ่า
เออ
เอามีแต่ใบเศร้าบ่เฮา
เออ
ใบลอยบ่มีบ่
เออนั่นให้น้องไปอันกินขนมตัว
เออ เออเดี๋ยวให้น้องๆนะคะต้องเย่
เออ นี่นี่นี่เออ
เอ อ
ขอบคุณในห้างไหทองคำนะฮะ
ขอบคุณคุณพ่อนะคะโอ๊ย
เอ อ โอ้น่ารักมากๆฮะทิปนี้จากอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำนะฮะ
อ๋อ
เออ อีหลาสิเอาไปอัดกรอบไว้วะ
เออ
เออ เอาโอ้เอายังไหนเนาะ เออเอาอีพ่อข่อยไป เออ เอาพ่อนักร้องซ้ายกับมี่เด้พ่อเด้ พ่อ พ่อเอาเก๋ พอเลยไอ้ เก๋เอา
ว้า
โอ้
ว้า
พ่อ
ว้า
พ่อยูบีพ่อยูบียูบีครับโอ้ เอาคือบ่มีนับหลายๆเถื่อขึ้น
เดี๋ยวเอาจังซี่
เออ เอา
เมื่อบานก่อนเด้อ
โอ้ย เอาเก๋เดี๋ยวพอขึ้นมาไปไออันนี้วัดเทื่อเดียววะ เอาเอ๊ะ พอไหม พอไหมพ่อบอกพอไหม
พอไหมวะสั้น ป้าดขอบพระคุณอาจารย์พอแล้วนะถือเลขบ่เนาะนี่ไปเมื่อสันเมื่อสัน
โอ้ เอา สันเก๋เดี๋ยวไอ้ได้แบ่งเดียววะ ไหนใครอยากดูเอวอาจารย์ประจักษ์ชัยส่งเสียงหน่อยแล้ว
นี่จักสันเหลียว
อ๋อเด้งดึงก่อนบ่เอาเด้งดึงเอา
อ้าว
ได้บ่
นัดกันอยู่ค่ะสไลเดอร์นัดกันอยู่ค่ะสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึง
เอาอะเด้งดึงอะเด้งดึงอะเด้งดึงโอ้อะเด้งดึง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 
โอ้ย
เออเอา
เฮ็ดยังกะเฮ็ดเมิดนอนเดี๋ยว
อันเลยถือจอโดนไงมาหลายคนกัน
สามมันก็พัง
จังสามมันบ่ห่างจังมาทอดให้ทองเปียกพบชีวิตก็แม่อ่างฉันแล้ว ย่อไปย่อไปฮู้โอ้โอ้กีเต้นตามน้อง อยากแลอยากลึกอยากลองอยากจองเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างเป็นสาวตาคมเป็นหนึ่งในล้านเสียแล้วแกเอาตาถึงมีราคีผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยังเลย
คำเอ่ยโอ้สาวแม่ห้างนางนี่ดานี่ดีนี่เดือดชมปากกาตั้งนี่คือสิ่งที่พิษออกมาบอและถึงจอถึงจอถึงจอจอจอและถึงจอถึงจอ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  โอ้
ไม่อยากจะคิดเลยว่าแค่อายุเก้าขวบยังขนาดนี้
เออ
ส่วนใหญ่ซ้ำนี่สิซ้ำใด
เออพอดีละกี้อายุสามสิบเป็นข้อเข้าเสื่อมคืออันตาลี
โอ้
เออนี่แดนเซอร์ยุกิเป็นข้อเข้าเสื่อมเลยดิโอ้ยเฮ้ยเออโอ้ยพี่เดี๋ยวขาเทียมมันจะหลุด เออ
อันหาคนในลูกหลานผู้ใดแน่ก็แม่ใส่ยกมือก็นะแม่
โอ้ยูพุ่นโอ้พี่พี่โอ้
ภูมิใจเนาะแม่เนาะภูมิใจเนาะ
นี่ ครับผมน่ารักเก็บคลิป
เดี๋ยว เดี๋ยวซ้อมไว้
เลย
ยายให้ท่านใหญ่เด้อหลาเด้ออย่าให้ไก่เถาก่อน โอเคบอ
เออ
อันนี้รับเลยข้อไหทองคำเลยเซ็นสัญญาเลย
เซ็นสัญญาเลยฮะโอเคส่งเสียงปรบมือให้น้องๆครับผมน่ารักมากๆ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะลูกๆเออเอาเลยถึงจอโดนไงมาหลายคนก็ตามสามมันบอกพังจากสามมันบอกพังจากการถอดให้เขาปีอยากบอกชีวิตกับแม่อ่างจะแล้ว โอ้ยลูกดีหรอก
เชื่อ เฮ้ย
ฮึบฮึบเออ